ผมอาจารย์กฤษนันทราชนะครับหรือว่าเรียกครูโอก็ได้ครับผมสอนกีตาร์นะครับผม ของผมจะดูที่เด็กก่อนครับว่าเล่นแนวอะไรหรือว่าเล่นเป็น beginner หรือเปล่าหรือว่าเล่นเป็นอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นเด็ก beginner เนี่ยผมจะให้ เลือกเพลงที่ชอบมาก่อนเพลงหนึ่งว่าเพลงอะไรถ้าไม่ยากเกินไปเนี่ยผมจะแกะให้ในชั่วโมงแล้วก็ลองสอนดูก่อนเพื่อให้เด็กเขามีกำลังใจเล่นก่อนนะครับ แล้วก็เราจะเริ่มสอนไปทีละเรื่อยๆแล้วก็พอเด็กเริ่มเล่นได้เราก็จะเริ่มโยนพวกคอร์ดหรือไม่ก็อาจจะเป็น ทฤษฎีนิดๆหน่อยๆให้เด็กเขาเริ่ม มีความรู้เพิ่มมากขึ้นครับผม การเล่นดนตรีสำหรับผมจริงๆผมมองเป็นศิลปะนะครับเพราะว่าผมค่อนข้างจะเล่นดนตรี มานานพอสมควรสิบกว่าปีแล้วครับก็เลยคิดว่าตอนนี้เราเล่น Jazz เราก็เลยบอกว่ารู้สึกว่า improvise มันคือศิลปะอย่างหนึ่งในการ คิดค้นอะไรบางอย่างแล้วก็เริ่ม improvise ในบางสิ่งคล้ายๆศิลปะครับผม เราเล่นให้ดังใช่ไหมครับความหมายของผมอาจจะเป็น เล่นดนตรีให้ดังยังไงก็ได้ที่มีคุณภาพเสียงที่ดีเราเล่นให้มันดังขึ้นมาแต่ว่าไม่ใช่เล่นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเล่นสิ่งที่ มันควรจะเป็นดีกว่าครับกับเพลงนั้นๆหรือว่าเล่นในการ improvise สิ่งต่างๆครับผม ถ้าใครสนใจอยากมาเรียนนะครับก็ลองมาเรียนได้เลยครับไม่ต้องกลัวนะครับกีตาร์จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ได้ยากแต่ว่าเราบางทีเราอาจจะคิดกังวลว่ามันยากไปหรือเปล่ากดเจ็บนิ้วไหมไม่เจ็บนะครับลองดูมีกีตาร์ที่ดีๆหลายแบบนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวครับผม มาเรียนกันได้ครับ